พัดลมไม่หมุน มอเตอร์ไม่ทำงาน ให้ทำการปิดสวิตช์ จากนั้นถอดปลั๊ก แล้วใช้ไขควงหัวแฉก ไขน็อตยึดฝาครอบมอเตอร์ด้านหลังออก เอาน็อตออก แล้วใช้ไขควงหัวแฉก ไขน็อตยึดปุ่มดึงสายออก เอาปุ่มดึงสายออก แล้วเปิดฝาครอบมอเตอร์ด้านหลังออก จากนั้นใช้ไขควงหัวแฉก ไขสกรูยึดคาปาซิเตอร์พัดลมออก เอาสกรูออก แล้วเอาคาปาซิเตอร์พัดลมออก ตัดสายรัด เอาข้อต่อออก ปลดสายไฟออก แล้วเอาคาปาซิเตอร์พัดลมตัวเก่าที่เสียออก เปลี่ยนคาปาซิเตอร์พัดลมตัวใหม่ โดยใส่ท่อหดเข้ากับสายไฟทั้งสองเส้น จากนั้นทำการต่อสายไฟ โดยคลี่สายไฟออก แล้วนำสายไฟผสานกัน จากนั้นบิดปลายสายทั้งสองเส้น เมื่อบิดปลายสายทั้งสองเส้นเสร็จแล้ว นำปลายสาย พันรอบสายไฟเส้นที่จะต่อ ทำแบบนี้ทั้งสองเส้น เมื่อพันปลายสายรอบสายไฟเสร็จแล้ว ใช้ตะกั่วบัดกรี เพื่อเชื่อมประสานรอยต่อของสายไฟ จากนั้นหุ้มจุดที่ต่อสายไฟด้วยท่อหด หรือจะใช้เทปพันสายไฟพันก็สามารถทำได้ เมื่อหุ้มจุดที่ต่อสายไฟเสร็จแล้ว นำคาปาซิเตอร์ใส่เข้ากับพัดลม แล้วใช้ไขควงหัวแฉก ไขสกรูยึดไว้ให้แน่น เมื่อแน่นแล้วปิดฝาครอบด้านหลังมอเตอร์ หมุนน็อตยึดฝาครอบด้านหลังมอเตอร์เข้าให้แน่น จากนั้นใส่ปุ่มดึงสาย โดยใส่ปุ่มดึงสายเข้ากับแกนเฟืองสาย แล้วหมุนน็อตยึดไว้ให้แน่น เมื่อหมุนน็อตยึดฝาครอบมอเตอร์ด้านหลัง และน็อตยึดปุ่มดึงสายเข้าจนแน่นแล้ว ทำการเสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ โดยทำการกดปรับระดับแรงลมให้ครบทุกปุ่ม เมื่อพัดลมทำงานทุกปุ่ม หรือทุกระดับแรงลมแล้ว ก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย และทำความสะอาดพัดลมโดย ดึงปุ่มดึงสายล็อกพัดลมให้ตรง จากนั้นปิดสวิตช์ ถอดปลั๊ก คลายตัวล็อกขาพัดลมออก ยกพัดลมออกจากขาแล้ววางพัดลมไว้ จากนั้นใช้ไขควงหัวแฉก ไขน็อตยึดขอบรัดตะแกรงพัดลมออก เอาน็อตออก แล้วเอาขอบรัดตะแกรงพัดลมออก จากนั้นนำตะแกรงด้านหน้าออก แล้วใช้น้ำ ผสมด้วยน้ำสบู่หรือน้ำยาล้างจาน ใช้ผ้าชุบแล้วบิดให้หมาด เช็ดทำความสะอาดใบพัดลม โดยให้เช็ดทั้งด้านหน้า และด้านหลังของใบพัด ตะแกรงด้านหลังพัดลม ฝาครอบมอเตอร์ ขอบรัดตะแกรงพัดลม และขาของพัดลม และสำหรับตะแกรงด้านหน้า สามารถล้าง ทำความสะอาด เช็ด แล้วปล่อยไว้ให้แห้ง และเมื่อทุกชิ้นส่วนของพัดลมแห้งแล้วทำการประกอบ โดยใส่ตะแกรงด้านหน้าเข้ากับพัดลม ใส่ขอบรัดตะแกรง ใส่น็อตยึดขอบรัดตะแกรง แล้วใช้ไขควงหัวแฉก หมุนน็อตเข้าให้แน่น เมื่อหมุนน็อตยึดขอบรัดตะแกรงเข้าจนแน่นแล้ว นำพัดลมใส่เข้ากับขา ปรับระดับความสูงของพัดลมตามต้องการ จากนั้นหมุนตัวล็อกพัดลมเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วเสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ แล้วก็สามารถนำพัดลมไปใช้งานได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหา พัดลม หรือพัดลมอุตสาหกรรมไม่ทำงาน และวิธีทำความสะอาดพัดลมอุตสาหกรรม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ